ถือทางอันกล้องเนาะหัวซักกระเตรียมจิ้นโลดเลยนี่ <laughs> คุณหนูน้องแบงค์สวัสดีครับคุณหนูนะครับผม ครูหนูนะครับผมแวะไปดูครูหนูได้นะครับเพราะว่าครูหนูยังไม่เป็นผู้พันเลยนะครับยังอยู่เป็นนายร้อยอยู่นะครับฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับส่งกำลังแรงใจให้ครูหนูให้เป็นนายพันด้วยเนาะจะได้เปิดสร้างรายได้นะครับผมจะได้เก็บหลักกิโลกันต่อนะครับนะครับฝากครูหนูด้วยนะครับ
นั่นมันเป็นเห็ดอะไรไม่รู้อ่ะเห็ดด้านขาวๆอ่ะ
ไหน ตรงไหนเอ่ย
นั่นน่ะในในโคกนั่นแหละ
คือมันมีหลายประเภทนะเห็ดเขาเรียกเห็ดละโงกเห็ดโคกไข่
นั่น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 
ท่านว่าเห็ดโคกไข่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าโคกไข่เนาะแต่ว่ารู้ว่าตรงนี้คืออยู่ค่ายสุนิตาครับแต่ไม่รู้ดอกโคกข้างใครนะครับ
นู่นนู่น
<laughs> สวัสดีคุณสาววีโอนะครับผมมาเข้าป่าหาเห็ดเด้อ
นั่นน่ะ
ขอโทษนะครับถ้าทำให้ลายตานะครับขอโทษด้วยถ้าทำให้ขุ่นเคืองสายตานะครับผมแต่ระวังเด้อไม้จะทิ่มลูกตานะครับผม <laughs> โอ้ยไหนอะ
นี่ก็ลงไปทำไมทางต่ำนี่นี่
นี่ไหนอะ
นี่
ไม่อยากเป็นนี้ฉันไม่อยากเป็นนี้ไหนอะ <laughs> เฮ้ย
ดูมาอยู่ มีเห็ดอะไรมาอยู่
เห็ดอะไรมาอยู่ดูที่มาอยู่
ไม่รู้อะ
มาอยู่ดูที่มันมีมันมีปอกไหมมันมีปอก
มีมันมีเชือกด้วย
ปอกด้านล่างไหม
มันงอกก็เชือกอะ
งอกกระเชือก
มีเชือก
อ๋ออันนี้เป็นเชือกลูกเสือนะครับเห็ดเชือกอ่ะเรียกง่ายๆว่าเห็ดเชือกนะครับเพราะว่าเขา
กินได้ไหมนี่
เอาเอาแกะมาดูดิ
ไม่ไม่รู้แล้ว
อ่ะมาดูโคนเขานะครับไม่มีปลอกนะครับไม่มีปลอกแล้วก็เกิดขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยว
ไม่เอาหรอกเพราะเราไม่รู้
เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับดมดูกลิ่นก่อนนะครับ
กินดูเลย
โอ้
อืม
อืมสิบสองล้านลูกชายบอกฮะสิบสองล้านเลยเหรอโอ้เห็ดดอกนี้สิบสองล้านเหรอใครจะซื้อผมแพงขนาดนั้นนะครับผมชื่อพี่สิบสองล้านนะครับผมสวัสดีครับนะครับผมสวัสดีสาววีโอด้วยครับนะครับผมนะครับพี่หนูไหนเนาะเบอร์คนทอดกล้วย <laughs> คุณหนูเบอร์คนทอดกล้วยใช่ไหม <laughs> ไหนเอ่ยเห็ดอะไรครับไม่ได้อันนี้มันเป็นเห็ดเลยนะครับสวัสดีสาววีโอนะครับผมสวัสดีสาววีโอด้วยนะครับผมพี่ตุ้ยคะหนูขอเบอร์นะครับผมเบอร์โทรคนทอดกล้วยหน่อยค่ะอ๋อหนูอยากทานอ๋อได้เลยได้เลยนะครับผมจะได้ให้เขาส่งมาพร้อมโอนแล้วแล้วเมื่อวานนี้ใช่คนเอ่อใช่คนเดียวกันไหมสิบสองล้านกับคนที่ทักมาเมื่อวานไม่มีโปรไฟล์คนเดียวกันไหมครับอ่ะมีแคปหน้าจอให้หน่อย
ทำไม
สิบสองล้านเนี่ยนะครับก็จะสั่งกล้วยทอดก็นี่ไงคนขายอยู่นี่แหละนะครับผม
สั่งเลยจ้า
เอาเธอไปแคปตรงนั้นเธอจะเห็นปุ๊อ่าช่องเขาไหมล่ะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวติดต่อมาทาง
โอ้พี่ไม่ได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูโดนหนูโดนยุงนี่หมดแล้วเนี่ย
ทักมา ทักมาทางอ่าสีฟ้านะครับ สีฟ้าก็คือองค์อาจปานกลางนะครับ ผมทักมาเลยจะมีช่องทางคุยกันเนาะ
หนูโดนยุงกัดหมดแล้วเนี่ย
นะครับ ผมมีช่องทางคุยกันนะครับ เราจะได้รู้ว่าจะได้สั่งจะได้โอนแบบไหนยังไงเนี่ยครับอ่าอ่านายเดินที่นายนายเดินดูตอนที่ว่าเขาค่ายต้องทำยังไงการทรงตัวไงนายทำเป็นตัวอย่างสิอ่า เรามาลุ้นกัน
พี่ตุ้ย
ได้ครับ
ยุงกัดหนู
ขายยังไงคะ
กิโลกรัมละสองร้อยจ้า
พี่ขอเบอร์ติดต่อหน่อย กิโลกิโลหนึ่งอ่ะสองร้อยครับ
สองร้อยจ้ะมีปาปริก้ามีรสเค็มมีรสหวาน
ไปการรสเค็มรสหวานนะครับ
จ้าแล้วก็มีเบรกแตกนะคะราคาเท่ากัน
เบรกแตกนี่คือเป็นกล้วยสุกที่รสชาติหวานนะครับ ผมหวานกลมกล่อมมากนะครับ ผมคือกล้วยสุกทอดเนาะนะครับ ได้เลยได้เลยนะครับ ผมสั่งได้ครับนะครับ ทักมาเลยครับองอาจปานกลางนั่นแหละครับเธอพิมพ์เธอพิมพ์เบอร์เป็นตัวเลขตัวหนังสือให้หน่อยดิพิมพ์เข้ามาข้างในเนี่ยจ้าน้องแบงค์นะครับ ผม อ่า นี่คือการทรงตัวนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ของการทรงตัวนะครับ ผมตอนเข้าค่ายนะครับนะครับอ้าวจัดไปเอ้ยโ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 ยเฮ้ยยเฮ้ยเอ้ยโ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 ยเฮ้ยโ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 ยอ่าทรงตัวดีๆทรงตัวดีๆฮึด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 ต้องแข็งแกร่ง
อุ้ยมาอยู่ป้าทำหาเร็ว
ต้องแข็งแกร่งและแข็งแรง ต้องแข็งแกร่งและแข็งแรง ต้องมีทักษะมีประสบการณ์